เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผม เป็นเส้นเลยบัดเนี่ย ป้าตัว ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเนาะพบพ้อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับเนาะกับบรรยากาศตอนเที่ยงคือเก่านั่นแหละพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่ต้องอีหยังมากมายก็นะครับผมนะฮะเป็นเมนูบ้านๆคือเก่านะครับผมคิดอยากตำบักถั่วผมบ่ได้กินโดนแล้วนะ ตำบักถั่วใส่ปลาแดกบ้านๆแล้วก็ใส่ปูดองครับพี่น้องแซ่บๆผมหอมนะครับนะผมสั่งเอื้อยเอาแซ่บๆแซ่บที่สุดใน3โลกเลยนะเนี่ย สลับนะครับผักกับเฮามื้อนี้มันมีหลายอย่างโพดพี่น้องนะครับนะผมบ่ขออธิบายกันแล้วกันมันเสียเวลานะพี่น้องนะ เอาแต่ว่าอธิบายอย่างหน่อยกันแล้วกันเพื่อพี่น้องรู้จัก <laughs> อันนี้เป็นผักพายนะครับนะผักพาย ยอดผักกระถินนะครับ ผักชะอมหรือผักขาบ้านผมนี่แหละนะแล้วก็อันนี้เป็น หมากถั่วพูนะครับมะระขี้นก ผักบุ้งนะครับแล้วก็สตอผมปาดมาเรียบร้อยแล้วนะผมเริ่มมักเริ่มแซ่บแล้วครับผม ทีเด็ดครับผมนี่ มานี่คือทีเด็ดครับฟังเสียงครับพี่น้อง กรอบกรอบ <laughs> ได้มาชิ้นหนึ่งนะครับมาพี่น้องมา โอ้หิวข้าวแห้งๆได้บ่เนี่ย บ่รู้ว่าจะกินเบิดบ่นะนี่ครับผม ข้าวเหนียว10 บาทนะครับนะเอาไว้นี้ ผมบ่ได้กินโดนโดนละเมนูเนี่ย หอมปลาแดกพี่น้องเลย ผมเริ่มแซ่บสตอแล้ว ปกติผมจะซื้ออันแบบที่มันอันที่เพิ่นแกะมานะเนี่ย แต่รอบนี้เพิ่นไม่ได้แกะมา ผมต้องมาแกะเอา <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผม เป็นเส้นเลยบัดเนี่ย ป้าตัว ผักขา บวกสตอ <laughs> เหม็นคูณสองพี่น้อง โคตรกรอบ น้องยินเสียงปะ โอ้ แซ่บพี่น้อง สงสัยผมหิวข้าวนะ ผมบอกไปก่อนมันก็เลยแซ่บ <laughs> แต่ว่าอ่านเอื้อยเพิ่นตำแซ่บเยอะแล้วล่ะ หรือบ่ได้กินโดนอาจจะบ่ได้กินโดนมากกว่าพี่น้อง จักผมจะกินผักหยังมันหลายโพด ผมว่าผิดว่าหันมันเผ็ดคูณมันเหม็นคูณสอง ที่จริงมันเหม็นคูณสามพี่น้อง ผมลืมว่าผักอันนี้ก็เหม็นเหือน <laughs> เหม็นบ่เหม็นผมบ่สนหรอกผมสนความแซ่บอย่างเดียว แนวใดที่มันแซ่บอะนะพี่น้อง จัดรวด ไม่ต้องเอียงมากมายนะ กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้ว บักพริกมันขึ้นตามหลังนะ ผมคิดว่านะ โอ้ปลาแดกตอนบักไงพี่น้องเดี๋ยวผมจัดให้พี่น้องยกมือเลยนะ เงียปาก บ้ากรอบ คือที่บดบ่ได้หรอกกล้ามใหญ่พด นี่ ที่เด็ดมันอยู่บังนี่ครับผม นี่ เมื่อเด็กผมไม่ได้กินปลาแดกนะผมนอนบ่หลับพี่น้องผมบอกไว้ก่อนนะนี่ นะผมต้องได้กินปลาแดกครับผม <laughs> แต่ว่าบางทีผมก็มีความคิดอยู่เด้ ผมจะเฮ็ดปลาแดกนี่ ผมจะเฮ็ดอัน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่เกี่ยวกับปลาแดก <laughs> นี่คือบ่พี่น้อง หรือผมคิดแปลกโพดบ่ <laughs> บ่เค็มนะ ผมบอกไว้ก่อน ปลาแดกบางเจ้านะครับมันสิเค็มแต่ว่าปลาแดกของเอื้อยเพิ่นนี่บ่เค็มนะ ขนาดผมปาดแล้วนะยังแกะยากอ่ะ พี่น้องกินบ้างเอาด้วย ถ้าผมว่าปาดไม่ดีซ้ำแด นี่ครับผม เข้าอีก2คำนะครับนะ10 บาท กินมื้อละ10 บาทนี่แหละ ตำบักถั่วก็เบิดพอดี ชิมมึงปูดองกัน มันจะเค็มปะ บ่เค็มหอม ป้าถั่ว เราเอื้อยเพิ่นเราตำแหลก <laughs> ตูมันหายหมดนะ เอื้อยเพิ่นตำจนแหลก ลืมกินผักบุ้ง มันหลายผักเพิ่น ผมก็ไม่รู้จะกินผักนะพี่น้องนะ มือเริ่มมันละ อีกตัวนะ มันแซ่บบ่แม่นดอกพี่น้อง มันปลาแดกมันบ่เค็ม แล้วมันหอม เรื่องของเรื่องนะ เอาล่ะพี่น้อง อู้ ผักแน่ สารพัดผักนะครับ ผมกินบ่ค่อยดอกนะครับ ผมก็ต้องขออภัยหลายครับนะ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มาติดตาม ผู้ใหม่และกับผู้เก่าครับผมนะ พี่จ่าต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับนะ พี่จ่าต้องขอขอบคุณหลายๆที่พี่น้องนะครับ มาให้กำลังใจกัน มาเป็นผู้สนับสนุนซึ่งกันและกันนะพี่น้อง ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับนะ เอา สุดท้ายก็แหละครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอีหยังมากมายดอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละนะครับ เพราะว่าตอนบ่ายกับพี่จ่าก็ต้องเฮ็ดงานคือเก่านะครับผมนะ พี่จ่าจะใช้เวลาในส่วนพักเที่ยงก็ดี หรือช่วงตอนเย็นก็ดีนะครับเนาะ เพื่อที่จะมารังสรรค์เมนูให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็มอบความสุขนะครับ ในศาสตร์ของการกินอาหาร ศาสตร์ของด้านอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ ที่พี่จ่าเฮ็ดไปก็เพื่อหนึ่ง เพื่อความสนุกครับพี่น้อง เพื่อความสนุกของพี่น้อง บางคนเจริญอาหารเพราะพี่จ่านะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่พี่น้องยังเข้าใจนะครับนะ ในสิ่งที่พี่จ่านำเสนอออกไปนะครับ พี่จ่าเคยเว้าตั้งแต่คลิปเริ่มต้น คลิปใหม่ๆ คลิปที่พี่จ่าเริ่มเฮ็ดแล้วว่า ไอ้เรื่องรายได้นะครับ มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้นะครับเนาะ ในงานที่พี่จ่าเฮ็ดนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือนี่แหละครับผมนะ มอบความสุขให้พี่น้อง ผู้ลางคนบ่สบายป่วยนอนติดเตียงจังซั่นจังซี่นะครับ เบิ่งพี่จ่าเพิ่นก็กินข้าวได้ โอ้ พี่จ่ามีความสุขอีหลีครับผมนะ หลายคนนะครับนะที่ทักมาหาพี่จ่าจังซั่นจังซี่นะครับ พี่จ่าครับ อันแม่ผมพ่อผมป่วยจังซี่ พอได้เบิ่งพี่จ่าแล้วเพิ่นกินข้าวหลายๆ โอ้ ผมมีแฮงหม่องนี้แหละพี่น้องนะครับผม เอา มันสิเฮ็ดงานแล้วพี่น้องนะครับ แล้วขอตัวจากลาเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere mi cama, quiero amarte, dulce niña, dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.